เฮ้ย พวกเอ็งอยากได้ ID ไก่ตันกันไหม พี่มีร้านดีๆมาแนะนำโรโกบ็อกช็อปร้านบริการขาย ID ไก่ตัน Roblox หรือว่าจะเป็น ID สุ่มไก่ตันในเกม Blox Fruits โดยเริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาท หรือจะเป็น ID โหดๆ ก็มีให้เลือกเพียบไปหมดเลยอะและยังมี ID ไก่เพชร map Anime Adventure เริ่มต้นเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้น มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะเว้ย รออะไรอยู่ล่ะครับ ต้องโลโกบล็อกช็อปเท่านั้นนั้น ถ้าเกิดผมครบ 100,000 sub เนี่ย ผมจะแจก Roblox gift card นะครับ ซึ่งคลิปไหนที่ทำให้ผมขำจนขี้แตกเนี่ย ก็รับไปเลย Roblox gift card ราคา 750 กำหนดการถึงแค่วันที่ 20 นี้เท่านั้นนะครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ 20 ตุลา กิจกรรมแจก Roblox gift card ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเอง Junoiz Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญาที่เคยบอกกับเด็กๆไว้ว่ากูจะมาแจก gift card ในเกมโรบูดก็โดยกิจกรรมเนี่ยก็คือทำตามคลิปที่ผมเคยบอกเลยว่ามึงอยากได้ Robux ไหมเนี่ยคลิปเนี้ยตามกิจกรรมนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่าคนเล่นแม่งโคตรน้อย ไม่เป็นไรหรอกคนเล่นน้อยกูก็แจกนะครับนะเอาจริงนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะสำหรับ 100,000 sub นี้นะครับผมแต่ผมเข้าใจนะที่ว่าคนเล่นน้อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากิจกรรมผมเนี่ยมันยากด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยคือเป็นเด็กเล็กแดงทั้งนั้นนะครับไม่ได้แบบอาจจะไม่ใช่คนโตซะส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่เป็นเด็กก็ไม่เป็นไรนะครับนะคนเล่นน้อยผมก็จะทำคลิปนี้ลงไปเนาะเพราะว่าเราสัญญากันแล้วว่าเราจะแจก Robux ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะมีคลิปไหนที่มันถูกใจผมก็มีแค่ประมาณ5คลิปเองนะที่ผมเห็นมานะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง เราไปดูสิ
เป็นแว่นธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่ามันนั้นไม่ได้ใส่แว่น เคยไหม เวลาที่น้องๆทุกคนดู Skibidi Toilet ทุกคนดู
เคยไห เคยไหเขาอะ
เคยไหม เวลาที่น้องๆทุกคนดู Skibidi Toilet หรือดูช่อง Junoiz แล้วมีอาการปวดลำแสงจากทีวีแมนอาการเหล่านี้จะหมดไป
<laughs> มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
โดยแว่นไม่แตกแล้ว รออะไรกันอยู่ล่ะครับของดีขนาดนี้
นี่คนมันหล่อครับ หล่อในคลิปนั้นไงคลิปนี้ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะแต่น้องๆไม่รักพี่แล้ว <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกดไลค์ไว้ก่อนเพราะว่ามันมีแค่ไม่คนแข่งไม่กี่คนนะเดี๋ยวผมกดไลค์ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูคนต่อไปเลย น้อง Ghost Millie Ghost Miller พอ Ghost Millie
แมนทอยเลตที่ทำให้เป็นแบบนั้น หลังจากที่ไททันคาเมล่าแมนของเราบินไปนะครับ จู่ๆก็มี
แบรนด์ต่อไปเลย <laughs> ไปดูใน TikTok บ้างนะ เมื่อกี้เหมือนว่าจะเป็นใน YouTube นะครับ แล้วก็โอเคนะลงได้ไม่เป็นไรหรอก โห นี่คือกูดูคลิปนี้จบนี่คือกูหูหนวกนะกูเนี่ย กูเป็นหมู หมูอะไรเนี่ยน้องพี่ไม่ใช่หมูนะ นี่ณเดชน์นะครับหมูไอ้เหี้ยโดนไหมนะหมูอะไรไม่ใช่
C V D V D dog dog yeah yeah C V D V D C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  V dog dog dog
สัตว์ กูจะไม่ขำไอ้เหี้ยเลยนะกูขำไอ้เหี้ยเนี่ย
D dog dog yeah yeah C V D V D
Skibidi Skibidi dom dom เจี๊ยเจี๊ยแม่มึงอะ กูตลกแค่ไอ้เหี้ยนี่เลย
yeah yeah C D V D C V D D
นะ Skibidi แด Skibidi ดี
dog
Skibidi dom dom อะไรอะ
It's me, it's me, it's me. It's me.
อันนี้มาแนวหล่อนะอันนี้ไม่ได้ตลกนะอันนี้แนวหล่อเนี่ยแบบเนี้ย
It's me, it's me.
นี่มันน่าจะประมาณนี้ดิมันแบบไม่ตลกอันนี้มันหล่อไง คนในคลิปมันหล่อมันก็ต้องหล่ออยู่แล้วคลิปอ่ะคนต่อไปเลย
ตอนนี้กูได้1 Subscribe แล้วนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยได้สัญญาไว้แล้วว่า ถ้าเกิดผมครบ1 sub เนี่ยผมจะแจกแล้วว่าถ้าเกิดผมครบ1
ฮะครบอะไรนะ
sub เนี่ยผมจะ
หนึ่ง sub
แจกของให้น
แม่งกันหนึ่ง sub อ่ะเฮ้ยคนนี้ได้อยู่เนี่ย
้องๆนะครับ และผลโหวตที่ทุกคนอยากได้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็น
คอควย
ครับ โดยกิจกรรมที่ผมจะให้ทุกคนมาเล่นกันเนี่ยก็จะเป็น
What the fuck was that?
ให้พวกเองเลือกคลิปที่ชอบที่สุดในช่องพี่มา1คลิปที่เองรู้
เฮ้ยนี่กูเลยฮะ
สึกว่าแบบเฮี้ยแม่
นี่กู
งตลกชิบหายเลย คือดูแบบหัวเราะจนช็อกตายอ่ะ แล้วก็เลือกช็อตหนึ่งในคลิปนั้นมานะครับ เอาไปตัดต่อให้มันตลกกว่าเดิม
<laughs> แม่มึงอะ
แล้วก็ลงใน
มีเสียงแบบนี้เฮ้ยได้อยู่นะคนนี้ตลกนะ
TikToker และใส่แฮชแท็กว่า
C V D V D dog dog yeah yeah.
น้อย โนหนึ่ง ซึ่งรับไปเลย
คอควย
ราคา7ช้าอดหมดนะเว้ยเฮ้ยรีบๆมาเล่นกันเยอะๆนะกำหนดการถึงแค่วันที่20 นี้เท่านั้นนะครับรีบๆมาเล่นกันเยอะๆนะไอ้พวกนรก ตอนนี้กูได้
เฮ้ย คนนี้มันมีพรสวรรค์ว่ะเอ้ยได้ตอนนี้คือแบบมี2คนแล้วมี2คนแล้วมีอีกไหมคลิปเนี่ย หมดแล้ว มึงเล่นกันแค่นี้ แล้วที่มึงพิมพ์ขอพี่ผมเล่นแล้วนะผมไม่เห็นคลิปพี่เองเลยอ่ะผมอยากใกล้ ผมอยากได้ครับ แล้วมึงไม่เล่นกันละโอ้แต่พวกเองไม่เล่นไงก็ไม่ได้หรอกไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลยเอาจริงๆนะครับผมมองว่าการที่เราจะโชว์ความสามารถอะไรลงไปในโซเชียลเนี่ยไม่จำเป็นต้องอายนะ บางคนอาจจะบอกว่าแบบพี่ผมตัดต่อไม่เป็น ผมอย่างนู้นอย่างนี้ไม่เป็นผมว่าทุกคนมันมีครั้งแรกเสมอนะครับ แบบเปิดซิงอะเปิดซิงตัดต่อคิดอะไรกันพวกมึงเนี่ย เปิดซิงตัดต่อไงตัดต่อคลิปอะ ผมรู้สึกว่า เรื่องแบบนี้นี่ถ้าแบบเรากล้าแสดงออกเนี่ยมันก็จะทำให้มันอาจจะมีอะไรที่ดีตามมาในอนาคตนะครับผมไม่ได้มองว่าแบบคนนู้นคนนี้ตัดต่อไม่ดีมึงตัดกากอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผมมองว่าทุกคนเนี่ยก็คือมีฝีมือในของตัวเองอยู่แล้วเนาะ ใครๆก็ทำได้อะอันเนี้ยใช่ผมยังมองว่าตัวเองก็ยังตัดต่อกากเหมือนกันนะก็คงพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับนะทุกคนแต่สำหรับรางวัลเนี่ยที่ผมจะให้ใครวันนี้ก็ อันนี้ส่วนตัวที่ผมชอบไงอย่าเพิ่งน้อยใจกันนะแบบเอ้ยผมไม่ได้อะผมก็ตลกนี่ผมตลกอะแต่ผมชอบอันนี้ที่สุดไงผมชอบทุกอันแหละแต่คือมันมีอันที่ผมชอบที่สุดอยู่แล้วไงครับทุกคนก็จะเป็นคลิปนี้เลยนะ
ตอนนี้กูได้หนึ่ง
นี่ น้องหี546เลยน้องคนนี้จะได้ Robux จากพี่ไป750ได้ประมาณโอ้โห 2,500 Robux เลยนะนะก็เดี๋ยวพี่ติดต่อไปส่วนตัวนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาแจกของเฉยๆก็มันอาจจะสั้นนิดนึงเนาะก็แค่อยากทำคลิปขอบคุณคนดูที่ว่าแบบมึง subscribe กูมามันก็ กูก็รักพวกมึงแหละบางทีกูอาจจะพูดแรงบ้างหรืออะไรบ้างเนี้ยแต่คือก็กูรัก FC ทุกคนนะครับตามนั้นนะไม่มีอะไรมากแล้ว ก็มาแค่นี้นะครับมาแจกของเฉยๆไปเลยจุ๊บๆ